ตอนนี้เรามาเจอคุณม็อบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณม็อบแนะนำตัวก่อนนะครับว่าอยู่ไทยทำงานอะไรนะ
ชื่อม็อบนะครับ อยู่ที่ไทยผมทำงานออฟฟิศนะครับ ในสายทางด้าน telecom อยู่ประมาณ 2-3 ปีครับ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 3 ปีแล้วครับ
ถามได้ไหมครับว่าตอนอยู่ไทยเนี่ยได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
ได้ประมาณ 55,000ครับ ตอนที่ออกมาจากที่ไทยเนาะ
55,000ที่ไทยนี่ <laughs> ถือว่าเงินเดือนเยอะนะครับ
คือผมทำงานตำแหน่ง business analyst อย่างเงี้ย คือเราไม่ได้เป็น developer โดยตรง ตัว rate ก็จะไม่ได้ไม่เท่าพวก software dev แต่ว่าค่อนข้างสูงสำหรับคนที่ไม่ได้จบ IT มาครับ แล้วก็เนี่ยครับจากว่าจะผูกมาทำ BA เพราะว่าอยากทำเรื่อง IT มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เข้าไปทำกับบริษัทญี่ปุ่นชื่อ NTT Data ประมาณ 7 เดือน แล้วเสร็จแล้วก็มาอยู่ DTAC ประมาณ 3 ปีครับ ก่อนมาที่นี่
ก็ดูจากหน้าที่การงานแล้วก็รายได้ที่ไทยนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ สงสัยนะว่าทำไมนะถึงอยากมาที่แคนาดานะครับ
ครับ สาเหตุที่อยากมาที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ คือต้องย้อนกลับไปว่าช่วงมปลายผมได้ไปแลกเปลี่ยนที่โครงการ AFS อะครับ แล้วตอนนั้นได้ไปที่อเมริกาที่รัฐ阿拉สกาครับ สัญญาคือมันต้องกลับมาภายในปีหนึ่ง พอกลับมาแล้วรู้สึกว่าแบบความคิดเราเปลี่ยนไป อยากจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศดู อยากจะไปรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราได้ไปเรียนใช้ชีวิตที่นั่นดูจะมันโอเคไหมใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนมหาลัยด้วยความที่แบบข้อจำกัดมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่าใช้จ่ายมันสูงผมก็เลยไม่ได้คิดตรงนั้นไปอ๋อตำรวจ
ไม่ใช่
ไม่มีอะไรมั้งตอนนั้นคือความตั้งใจคือไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบย้ายประเทศหรือว่าอยากจะ วางแผนอะไรในชีวิตยาวไงฮะแค่อยากจะรู้ว่าตัวเองอ่ะถ้าสมมุติว่าได้มาโอกาสจริงๆจะไปได้ไกลไหมถ้ามีโอกาสได้เรียนเนาะได้เรียนเสร็จแล้วก็ทำงานฝึกงานอย่างเงี้ยโอเคก็ดีแล้วเป็นกำไรละโบนัสผมก็ไปเรื่อยๆพอได้ทำงานเสร็จก็จะได้ PR ความฝันที่เราเคยคิดไว้มันค่อยๆไปต่อเรื่อยๆครับผม
เหมือนเป็นการอยากท้าทายตัวเองแบบนี้หรือเปล่าครับ
จริงๆว่าผมก็ชอบ set goal ใหม่ๆให้ตัวเอง อย่างตอนนี้ก็คือได้ ITA ก็คือ Invite to Apply ของ PR ครับ พยายามคิดว่าต่อไปนี้ทำอะไรต่อนะครับ
แล้วก็จะขอถามหน่อยนะครับว่ามาที่นี่ได้ยังไงนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะมาที่นี่นะครับ
เรื่องขั้นตอนการมาใช่ไหมขั้นตอนแรกคือต้องมีคะแนนภาษาก่อนไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้ามีคะแนนภาษาเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะapply ได้ทั่วโลกเรื่องคะแนนดีก็มีโอกาสเลือกเยอะผมก็เลยโอเค3วันหลังจากที่ผมตัดสินใจผมก็ไปหาดูแล้วก็สมัครสอบพอได้คะแนน IELTS มาแล้วก็ค่อยมาเริ่มดูว่ามีประเทศอะไรบ้างที่อยากไปผมมาเลือกแคนาดาผมก็เลยเลือกแวนคูเวอร์ไปแล้วมีโปรแกรมที่ BCIT เรียกว่า Business IT ครับแล้วผมก็ไปดูว่าคนที่เขาจบน่ะเขาไปทำงานอะไรบ้างแล้วมันใกล้เคียงกับมันคืองานเดียวกับที่ผมทำที่ไทยเลย แต่ว่าแค่เปลี่ยนประเทศอันนี้ก็คือโอเคมันอาจจะไม่ต้องรอปรับตัวเยอะไงครับก็เลยเลือกเรียนทางนี้หลังจากได้คะแนนภาษา แล้วก็สมัครเรียนไปจ่ายค่า commitment fee แล้วก็เริ่มได้เรียน
อยากสอบถามนิดนึงว่าค่าเทอมในการมาเรียนที่เนี่ย
ของหลักสูตรผมมันเป็น diploma 2 ปีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 เทอม คือทั้งหลักสูตรเนี่ยผมประมาณ 8 0 0 0 0 ถึง 900,000 บาท แต่ว่าหลังจากที่ผมเข้ามาแคนาดาแล้วผมมี work permit ที่สามารถทำงานได้ทำงานพาร์ทไทม์เพื่อแบบว่าผ่อนภาระค่าใช้จ่ายได้ครับ
ช่วงนั้นทำงานเพื่อผ่อนภาระในค่าใช้จ่ายเนี่ยมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ งานแรกที่ผมทำก็คืองานแบบงานร้านอาหาร งานร้านอาหารร้านญี่ปุ่นเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าคนเจ้าของคนจีนชั่วโมงละ16เหรียญมั้งครับ
หนึ่งทำได้กี่ชั่วโมงอะ
พอหนึ่งทำได้ก็ประมาณ8ชั่วโมงครับ
อาทิตย์หนึ่งทำได้กี่วัน
จริงๆก็ทำได้จริงตอนนั้นมันมีกฎว่าห้ามเกิน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ แต่ว่าตอนนี้เขา unlock กฎนั้นละ
ถ้าเทียบกับเราต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยมันมีโอกาสทำงานได้จริงๆประมาณเท่าไหร่
อืม โอ้โหแล้วแต่หลักสูตรเลย ถ้าอย่าง BCIT ก็อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าหลังเลิกเรียนเงี้ยครับ เพราะ BCIT มันค่อนข้างเรียนหนักประมาณ 7 เครดิต
แสดงว่าคนที่มาเนี่ยมีโอกาสทำงานได้จริงๆน่าจะ2-3 วันเพราะเราต้องตั้งใจเรียนด้วยถูก
ใช่ผมว่าการเรียนก็เป็นหลัก
แล้วตอนนั้นถ้าให้คำนวณคือเดือนหนึ่งมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ในการทำงานเผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนอื่นที่กำลังมา
อืม โอ้โห น้อยมากประมาณ 900หรือว่าผมจำไม่ได้อะแล้วมัน fluctuate มากเลย
ประมาณ800-900เหรียญแล้วกันเนาะสำหรับช่วงนั้นประมาณนะ
ประมาณใช่ต่อ paycheck นะครับ
20,000 กว่าบาทจะได้ค่าที่อยู่อาจจะช่วยประหยัดค่าที่อยู่
ใช่ใช่ตอนนั้นจริงๆก็คือต้องใช้เงินเก็บ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าก่อนมามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็ต้องเตรียมเงินเก็บมาเท่าไหร่
ครับ ค่าแรกที่ต้องจ่ายคือค่า commitment fee เหมือน deposit แหละมาจำว่าเราจะเรียนที่นี่แล้วนะอย่างเงี้ยครับตอนนั้นรู้สึกประมาณ1,000เหรียญที่ต้องจ่ายค่าแรกก้อนแรกครับพอเริ่มเรียนก็จ่ายค่าเทอมเทอมแรกเนาะแต่หลังจากนั้นก็ยังมีค่าตั๋วเครื่องบิน ซึ่งเป็นเที่ยวเดียวใช่ไหมครับก็นั้นผมบิน JAL ประมาณ 800 เหรียญฮะแล้วก็ตอนช่วงที่มาเดือนแรกเนี่ยเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเผื่อค่าเช่าบ้านอย่างน้อยคือผมต้องเตรียมไว้ประมาณ 3-4 เดือนเลยอะซึ่งก็คือตอนนั้นจ่าย700ใช่ป่ะคูณ4ประมาณ3,000ค่ากินอยู่อีกเอาแบบว่า1,500แล้วกัน
ตอนนั้นเตรียมมาประมาณ
4,500ก็คือจ่ายค่าเช่าเดือนแรก ที่นี่มันต้องมีจ่าย deposit ด้วยครึ่งเดือน แล้วก็รวมค่าเช่าไว้เพราะเราไม่รู้เลยว่ามาเนี่ยเราจะได้งานเมื่อไหร่ คือยังไงช่วงเรียน 2 ปีเนี่ยไงก็ควรจะเหมือนเรา invest มาแล้วเงินเก็บเกือบทั้งหมดต้องมาใช้ที่เนี่ยครับ
เงินเก็บ อืม
แล้วพอมาเรียนแล้วอ่ะไอ้พวกที่พาร์ทไทม์เนี่ยมันแค่ช่วย subsidize เรื่องค่าใช้จ่ายเท่านั้นเองเป็นค่าขนม
หรือไม่ที่บ้านก็ต้องสามารถ support ได้ประมาณ
จะต้องเป็นที่บ้านครับของผมก็คือมีเงินเก็บที่ทำงานไว้ แล้วก็บวกกับที่บ้านบางส่วน
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะจ่ายก่อนมา
6,500 ใช่ไหมประมาณนี้6,500
ครับ แล้วที่เหลือค่าเทอมก็มาเฉลี่ยจ่าย
จะมาดูถูกแต่ว่าจริงๆมันน่าจะแพงกว่านี้เหมือนเขาจะเตือนมาก่อนว่าเนี่ยนะต้องจ่ายเดือนต่อไปต้องจ่ายภายในวันนี้ไงครับ
ค่าเทอมนั้นก็ต้องเตรียมไว้พอสมควรนะเพราะว่า
ค่าเทอมก็ 10,000อะ
แป๊บๆมันก็มาแล้วค่าเทอมอ่ะ
ครับทั้งหมด4เทอม
อืม
ทุก6เดือนก็ต้องจ่ายทีใช่ไหม
คำถามถัดไปนะครับจะเป็นพอได้มาแล้ว
ครับ
เป็นยังไงมั่งชอบไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันตรงนู้นแล้วกันตรงนี้ยืนมานานแล้ว
ช่วงนั้นที่ผมมาเป็นประมาณ December 2020 ครับ เป็นช่วงโควิดพอดี ข้อเสียคือตอนนั้นน่ะในเมืองเนี่ยมันค่อนข้างร้างมาก แล้วก็หนาวฝนตกใช่ไหมครับ แต่ว่ามันอยู่ก็อยู่ได้ไม่นานประมาณช่วงแป๊บหนึ่งก็อากาศเริ่มดีขึ้น สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือที่ผมชอบก็คือความเป็นระเบียบ ความตรงต่อเวลาของรถอย่างเงี้ยเราสามารถคำนวณเวลาได้เลยว่าจะไปที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ เวลาที่นี่มันสำคัญมาก ความเป็นระเบียบของถนนอย่างเงี้ยถนนจะเรียบมากอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่า pan มาครับเห็นว่าถนนเนี่ยมันเรียบแบบทุกที่ต้องมีแบบต้องใช้รถเข็นเนี่ยสามารถขึ้นได้ตลอด เวลาเขาคิดการวางแผนเมืองเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเขาคิดมาดี แล้วก็ไม่ได้แบบสร้างไปเรื่อยๆตามมีตามเกิดเงี้ยฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราอยู่ในเมืองแบบนี้มันทำให้เราเป็นคนที่มีระเบียบมากขึ้น คนที่เห็นคุณค่าของเวลามากขึ้น รู้สึกว่าภาษีที่จ่ายไปถือ
คุ้มค่า
ใช่คุ้มค่าครับ
ตอนเนี้ยอยู่มานานแค่ไหนแล้วครับ
3 ปี3 ปีกับ2 เดือนครับ
ความรู้สึกภาพที่เห็นตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยผ่านมา3 ปีแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างยังคงประทับใจอยู่ไหม
ใช่ก็ที่ทำให้ผมอยู่ได้แล้วก็มีhappy ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่า community ที่ผมอยู่ด้วยครับ เพื่อนๆคนไทยโชคดีที่ได้กลุ่มที่ดีครับ แล้วก็ตอนแรกไม่นึกว่าจะอยู่นานขนาดนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะหางานได้อะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันว่าหางานที่ต่างประเทศมันค่อนข้างยากครับ สรุปก็คือโชคดีว่าโชคดีที่หางานได้แล้วโชคดีที่ได้เพื่อนดีครับ
มีคำถามหนึ่งที่เขาชอบพูดกันนะครับว่าที่ต่างประเทศเนี่ยให้ระวังคนไทยไว้
ก็จริงบางส่วนนะครับ ก็เหมือนกับเราต้องเลือกคบอะเพราะว่าโดยเฉพาะการทำงานหรือว่าการเรียนก็ตามการคบคนเงี้ยสังคมไทยมันปิดใช่ไหมเมืองไทยเราไม่โอเคคนนี้เราก็ไปคบคนนั้นก็ได้ เราผิดใจกับคนนี้เราก็มันมีตัวเลือกให้เยอะอะแต่ว่าพออยู่ที่นี่เนี่ยสังคมมันแคบ ถ้าเราไม่ถูกใจคนนี้ตรงนี้มีเรื่องกับเรา มันก็เป็น chain reaction ไปหมดฉะนั้นเนี่ยผมว่า เราก็ต้องเลือกคนที่คบว่าเข้าไลฟ์สไตล์เข้ากันได้ไหม ก็อีกอย่างหนึ่งคือคบคนหลาย ๆ แบบไปก็ดีคนหลาย ๆ ชาติ อาจจะเป็นคน Canadian เลย หรือคนที่เป็นต่างชาติที่มาเรียนด้วยกันอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเราอุตส่าห์มาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะการที่เราเรียนวัฒนธรรมจากที่อื่นมาปรับใช้มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
รู้สึกคิดถึงอะไรที่ไทยบ้างไหม
คิดถึงอะไร
นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันหรืออดีตไม่ใช่
นายกเหรอครับใน <laughs> จริง ๆ ผมในการเมืองก็แบบมันวน loop อะตอนเรากลับออกมามันก็รู้สึกว่าเออยังมีความหวังใช่ไหมครับ เลือกตั้งก็มีความหวังแต่พอผลมันเป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าการเมือง อะไรทุกอย่างที่ไทยมันเปลี่ยนตลอดเวลาเลยแล้วแบบ บางทีเราก็เหนื่อยใจเนาะแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่าตอนเลือกตั้งกับเพื่อนๆทำ exit poll ช่วยกันรณรงค์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องประชาธิปไตยผมรู้สึกว่า
รู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงออกใช่ไหม
ปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม อาจจะปลอดภัยด้วยความที่เรื่องการแสดงออกเนี้ยมันมีอะไรกฎหมายที่รองรับแล้วก็พี่ถามว่าอะไรนะ
คิดถึงอะไรที่ไทยมั้ง
คิดถึงญาติญาติคิดถึงเพื่อนเงี้ยครับครอบครัวคนจีนเงี้ยเราก็จะแบบสนิทกับที่บ้านอย่างที่สองคืออาหารอย่างเงี้ยอาหารที่นี่ก็เยอะแต่ว่าเราก็ยังคิดถึงความเป็นสตรีทฟู้ดที่เราจ่ายตังค์ไปแต่ละครั้งไม่ต้องคิดอะไรมากเงี้ย
ขอบคุณคุณม็อบนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับพวกเราในวันนี้สำหรับคนที่อยากมาต่างประเทศนะครับแล้วก็เข้ามาดูหวังว่าจะได้แนวทางในการอะไรนะ
ครับ
หวังว่าจะได้ข้อมูลนะครับที่ดีๆสำหรับคนที่อยากจะเดินทางมาต่างประเทศ ไม่ว่าจะเรียนหรือทำงาน หรืออยากจะมา อยู่ในประเทศที่มีเสรีภาพ ประชาธิปไตยนี่เขายกนิ้วให้
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ไปครับ